สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าๆ สวยๆ ก็ได้มาพบพ้อกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ ในไฮ่ในนา อยู่ป่าอยู่สวนนี่แหละพี่น้อง
โอ้ สบายดีพี่น้อง
อ่ะ เอาทางนี้ก่อนนะ
สบายดีพี่น้อง
อย่ายังบ่ทันจะแบบว่าดีจ้า สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง
ไอ้จูเนียร์ บอส บ้าลุง อะไรป้าลุงของแก สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง โอ้ย เมื่อคืนนี่กะนอน
อย่าว่าได้
เถียงมื้อแรกพี่น้องเอ้ย อีหล่าก็เฮ็ดเวียกให้อีกแล้ว <laughs> เฮ็ดหยังก็ล่ะ
เวียก
เอ้ย เหี่ยใส่บ่ คือว่าฝนก็บ่ได้ตก เอ้า มันคือเปียกว่ะ โอ้ย เอามือไปจับว่ะ ว่ะ น้ำที่นอนคือเปียก มันมีน้ำพร้อม ที่ไหนได้ โอ้ย ลูกสาวมันเหี่ยวใส่จะเปียกเป็นเป๊ะ
เปียกมาส่งจ้ะบ่เจอ ไปใส่จ้ะบ่
โอ้ย น่ะนอนเบียดจะได้แต่บ่เบียด
แม่ เปียกมาส่งปลาปลาบ่ล่ะ
เบียก
โอ้ย ซึมเฮ้ย ซึมฮอดส่ง เหี่ยวกะว่าประมาณครึ่งลิตรพุ้นนะ เบิ่งเหี่ยวนะ
เบิ่งลูก ว่าพื้นลูกสาวเหี่ยวใส่บ่อน นี่พี่น้องเอ้ย อาหารเที่ยง
อาหารเที่ยงอันเนี้ย โอ้โห
แก่แล้ว เงียบเลย
ทานได้ไหม
ได้แล้วเนาะ
แกงกินเที่ยง
อาหารเที่ยงเหรอเนี่ย
จ้า อยู่ตามไร่ตามนาแบบนี้ละ
อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ย
ยายที่เหนียว
อันนี้ห้องก็ขึ้นจากไถนาผู้ข้าก็ได้
มันมีให้แกงนี่ ไปหาอยู่ห้วยบ่ได้ได้เด้อนี่เฮ้ย
โอ้ย เช้าก็เห็นเขาแบกเสียมไปแต่เช้าเลย
คอยส่องซะว่านี่ให้ตะห้อยเขาเอา
นี่ไงมีตะปูด ระวังเด้อ ระวังน้ำ น้ำบ่หึม ฝนตกคอย บ่ได้หด มีหม่องนี่คอยหด หด ถ้าหดดูๆ นะ ออกไวคือหยังนี่ หน่อไม้
เบิดแล้วบ่
จังว่าเด้อ บ่ได้เบิ่ง บ่ทันได้เลาะเบิ่งได้อัน ก่อนหน่อมงหน่อไม้นี่ เห็นแต่หน่อเดียว อันเด้น่ะ จอกดอกอยู่นี่
นี่
ตะปูดตะปีดบ่ได้จ่งนะพี่น้องเอ้ย
เออ ไปโฮมกัน
สะสมโฮมกัน
พอได้แกง คันบ่เอาก็บ่
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ แกงได้
นั่น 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 หนามเกาะหัวเลยหนู นี่เด้ตะปูดหนึ่ง โอ้ย คืออยู่จีมแท้วะ เอายากแล้วเฮ้ย
ตะปูหนึ่ง
นี่เฮ้ย มิดอยู่ในเลยอะ เห็นเยอะ นี่เบิ่ง เบิ่งเสียมสิเบิ่ง นี่ไง นี่ นี่ ทางเทิงนั่น นั่น
เอาออกแล้ว เออ
ระวังหนามเด้อ
ไปมัน
อ่ะ ถอยหนู
บ่เอา บ่เอา ไปเบิ่งก่อนนะด้วย
ย้าย ย้ายก่อน ย้าย โอ้ย ย้ายก่อน ย้ายก่อนก่อน อุ้ย จังแม่เพิ่นจะเบียด
นอนไฮ่นอนนาฮ้อนบ่เฮ้ย หรือธรรมดา
ธรรมดา
เมื่อคืนนี้ฝนตกก็ธรรมดา
โอ้ย ตอนฝนมาน่ะเย็นจ้วยจ้วย
คือได้ฝน
แทบสิบ่กางมุ้ง บัดแล้วเพิ่นว่าฝนเซา อึดนึดพี่น้องเอ้ย
ก็ถามอีหล่ามื้อแลงเมือนอนนำแม่
ยุงนะ
มานอนบ้านบ่ บ่ อีหล่าสินอนนา บ่ฮ้อน บ่ฮ้อน ธรรมดา
เออ อ่ะ ไป ติดตามเบิ่งพี่น้อง ติดตามเบิ่งชม มาเบิ่งกอนี่ น้องแม่แพรป่าเหลือสองกอพู้น กอที่สามอยู่พู้น
นี่เฮ้ย
เบิ่ง นี่ นี่ นั่น หน่อเทิงอีก นั่น นั่น นั่น
ไหน
นั่น
โอ้ นี่หัวโพน นี่
เออ
ว้าว พี่น้อง เห็นบ่เฮ้ย
เห็น เห็น เห็น
อ๋อ มันขึ้นมาได้จังใดนี่
อ้าว
โอ้ย ต้องการเสียมใหญ่เด้อคะเนี่ยนี่ มึงดู สับหอมบ่อยากเข้า
บ่ได้หักคม เบิ่งสิสับให้มา
นี่ ตอนนี้เฮ้ย อ่ะ
โอ้ย
บ่งได้แหละ
บ่งหลายแท้ ป้าซิเวอร์ ผู้ใดก็บ่เข้าใจเธอ จักอิหยังซิเวอร์
โอ้ มีหางแตนพร้อม
บ่งบ่หรือยัง นี่หน่อหนึ่งอยู่เนาะ
หางแตนมีอัน อยู่จ้ะ
เฮ้ย
นี่ โอ้ย โคนมันแข็ง มันเสียหมกเข่า มันแข็งโพนนี่ เสียมเขามันกับเขาคือเก่านะ โอ้ ปวกแข็งจริงๆ เลย จอมปลวก โธ่
มันขึ้นมาได้จังได๋นะเฮ้ย
ปวกแข็ง
ปวกว่าแข็งๆนะมันดุดขึ้นมาได้จังได๋วะ
หน่อไม้แข็งแรงกว่า ได้แล้ว
อย่าเอาอันแก่แล้วเด้อเฮ้ยมันสับเนี่ย เอาพอดีสับเข้า ด้ามเสียมกับมันสั่นโพด ด้ามยาวอยู่เฮือนแบบบ่ได้เอามา หาหน่อไม้เขาเอาเสียมยาวๆ ด้ามเสียมยาวๆ เพื่อเสาะเข้าไปเพื่อสับ
ว้า โอ้โห
เอาผักขะแยงแก่ เออ ผักขะแยงอ่อน ก็สิไปหาเลาะ
บ่เห็นนะ บ่เห็นผัก
ให้ต่อจานมันค่อยเกิด โอ้ ได้แล้ว ตุบตับ ตุบตับ เพื่อสิได้ สับแก่โพดบ่จัก
โอ้ แข็งกุ้งดอก
นานว่าแล้ว
นานขายบ่พี่ บ่ยำถึกเนื้ออ่อน
บอกแล้วว่าอย่าเอาแข็งแล้วเด้อเฮ้ย
บ่อยากกินหลายเฮ้ย ขางนั้นเบิดแล้วบ่
เอ๊ะ ไปเลาะเบิ่ง พอได้แกง อยู่ห้วยนี่ ยากแล้วสิมีคนเลาะ เดี๋ยวให้ตาตูดตัวพี่ให้ นี่สองตาตูดเธอ นี่ นี่ นี่
นี่ก็มีเนาะ
บ่เอาหน่อยนะเฮ้ย บ่เอาให้ จงไว้ให้มันใหญ่เฮ้ย นี่ นี่ เอาสองตาตูดนี่
โอ้ย ส่ำกัน ส่ำกันกับขาง
นั่นตัวเทิงนั่น
ตัวน้อยบ่เอาบ่ซะ ต้องมาสับด้านข้าง
อันนี้เป็นหน่อไม้ไผ่ป่า พี่น้องเขาเอิ้นหน่อไม้มันเกิดตามธรรมชาติ บ่ได้ปลูก
แดงเลยเนาะ
มันเกิดเอง แถวห้วยนะมันเกิดเองเนาะเนาะ แต่ว่าไฟไหม้หลายปีนี้
ว่าไว้จัง
บ่งบ่จักขึ้นมาตอด นี่นี่ บอดวัด นี่อีหยังนี่ลูก หากว่าซิเวอร์ หากว่า แม่นบ่ แม่นบ่
สบายดีพี่น้อง สบายดี เด้อ กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง สบายดีป้า
ข้าวเช้า
ข้าวเช้าประจำ ประมาณช่วงนี้แหละ
ปิ้งไก่กับแจ่วพี่น้อง อาหารปั้นเช้า
แจ่วก็แบบพื้นๆ นะ แซ่บ มันสภาพแบบนี้แซ่บเลย ดูเก็บ อยู่ไฮ่มันสิเคย อะดอก อะดอก มาตัวนี้
อาหารเที่ยงได้แล้วพี่น้อง นี่ หาในกอ สามสี่กอ ห้ากอ ถ้าแม่นไปหาในห้วยบ่ได้ปานนี้ซ้ำนะเฮ้ย สิได้ก็ได้ดำสองสามตูดนะเฮ้ย อยู่ห้วยเนาะ เหลือสายตาเขาเนาะ เขาบ่เหลือก็บ่ได้ อันนี้หน่อไม้ อันนี้พี่น้อง สองสามมื้อออก สองสามมื้อออกเนาะ สองสามมื้อนะ คันออกมาเห็นโลดฮอยคนเอา เฮาบ่ได้มานาสามมื้อ ออกมาวานนี่เห็นฮอยคนเอา
คนสายตาสั้นนี่สิแนมบ่ค่อยเห็นปานใด หาหน่อไม้ คันสายตายาวแล้วแนมเห็น สังเกตดีๆ นะ
บอกนะ
เดี๋ยวมันก็สอดอยู่กับลำมัน หน่อไม้ไหน
ขอปิดคลิปก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ สบายดี พบพ้อกันคลิปหน้า ว้าว ลาบปากตอนเว็น เห็นไหม
หายังลงมาแกง